อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อาจารย์อารัสานะคะ ปกติสักลายมืออยู่แล้ว วันนี้จริงๆอาจารย์ก็มีความรู้เรื่องยิปซีอยู่แล้วนะคะ วันนี้อาจารย์มาเรียนเพิ่มเติมกับครู วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างคะยิปซีกับครู
ละเอียดมากเลยค่ะ แล้วก็ครูสอนสนุกมากนะคะ เข้าใจง่าย
อืมนะคะ
ค่ะ
ยิปซีของครูนี่สอนสนุกมากเข้าใจง่าย อาจารย์บอกว่าเคยเรียนรู้มาบ้างแล้วนะคะ วันนี้เรียนรู้กับครูในหนึ่งวันแตกต่างกับที่ตัวเองศึกษาไหมคะ
มากเลยค่ะ ศึกศึกษาเองนี่คือแบบสามสี่วันยังไม่เข้าใจเลยค่ะ แต่อันนี้คือได้หลักการนะคะ วิธีการวิเคราะห์แล้วก็การวางไพ่ค่ะ
อืมนะคะถ้า
ละเอียดทุกอย่าง
ถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะคะ ลายมือสักลายมือดูยิปซีกับอาจารย์อรสานะคะ อยู่ที่โคราชนะคะ ติดต่อยังไงคะอาจารย์
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ สี่สี่สี่
อืม
หนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะ
อืมครูเอาช้าๆอีกครั้งค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่สี่สี่ หนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะ
อืมนะคะคือใครอยากปังอยากโชคดีบอกเลยนะคะ อาจารย์นี่เก่งมากนะคะ ฟันธงได้เลยนะคะ แล้วจนแบบว่าพอพูดให้ครูอ่ะนี่ครูขนลุกเลยนะครูบอกช่วยดูให้ครูหน่อย <laughs> นะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ